สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนผู้ติดตาม ลาวสามัคคีพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่คือแตกคักแต่ลาวสามัคคีไหม เป็นจังไดพี่น้อง ผู้ติดตามร่ำรวยบ่คือบ่เห็นคอมเมนต์มาแน่ของลาวสามัคคีมิดๆอยู่บ่มีผู้ใดติดตามบ่วันนี้ดอก เลขคือเขาดีอยู่ คอมเมนต์มาให้เห็นแน่เด้อพิมพ์มาให้เห็นแน่ให้ผู้ดีใจแน่ว่ามีผู้ติดตามมีผู้เบิ่งมีผู้เข้ามา จัด มีผู้เข้ามาจัดมานั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าทุกรอบเลยพี่น้องเอ้ยลาวสามัคคีก็เข้า บนหกหาพี่น้อง เข้าบนหกหาวิ่งลูด หกลูดสามเข้าหกวิ่งลูดได้หกหาพี่น้อง ก็ ล่องลงมากก็ลาว วี ไอ พี วิ่งลูดสามศูนย์ วิ่งรูดสามกับศูนย์ได้ศูนย์พี่น้องได้หกศูนย์นะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคี วี ไอ พี วิ่งรูดเจ็ดกับหนึ่ง เข่าหนึ่งตัวกลมเข่าหนึ่ง ตัวสำรองเข่าศูนย์หนึ่งพี่น้องเข่าสอง เข่าสองคู่บนหลังคือสามหนึ่งศูนย์สามนะพี่น้องเนาะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี วิ่งสามวิ่งสี่กลม เข่าสามนะพี่น้อง เป็นสามเจ็ด เขาสี่รอบเต็มๆนะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วเป็นจังได้เบิ่งแล้วเบิ่งกันมีผู้มาเบิ่งให้ปูบอ ไปเบิ่งแต่ทางอื่น เขามาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์ในเด้อ เขาดีๆจังสีมันเป็นตติดตามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเขามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ คือช่องสิบหกพารวย Channel นะพี่น้องกับช่องตาขุนพารวย ไปเขามาเบิ่งมาเห็นแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อ ให้มีหมู่จักหลายๆรวยรายวันพี่น้อง เล่าบ่ว่าลาวสามัคคีบ่ว่าห้าน้อย บ่ว่าลาวพัฒนา ลาวพัฒนาก็มีแตก มือขึ้นนี่ มีแตกมีเขาหลุด มีสามเสี้ยน ได้สองเสี้ยนได้ปู่ขุนกับ เสี้ยนนาดีเสี้ยนปาตานผิดหลุดพี่น้องเนาะ เอาไปเขามาแล้วกะ อย่าลืมกดติดตามไปเด้อกดกระดิ่งติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อผู้เขามาใหม่ ผู้เก่าผู้ติดตามกันอยู่ตลอดกับเขา มาเชียร์มาแชร์กันตลอดเด้ออย่าถึงอย่าปากันไปเด้อ ให้อยู่น้ำกันเบิ่งน้ำกันรวยน้ำกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้คนก็สิเป็นสะพานบุญให้ เอามาแล้วกะ เพราะว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้อง จัดเลย เราสามัคคีสายแล้วเดี๋ยวสิปล่อยวัดสิบลงวัดท่าน สายแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิลงไปวัดท่านเอามาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาเชียร์มาแชร์กัน ของเราสามัคคี ลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกจับคู่เลยบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ใช้เวลาเก็บที่รอคอย จับคู่เลยสามห้า สามห้า สองห้า สองห้า หกหนึ่ง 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 สามสอง สามสอง วิ่ง วิ่ง สามห้า สามห้าวิ่ง สามห้าวิ่ง วิ่งสามวิ่งห้า กลมเด่นกลมเน้นเน้นสามสิบห้า ล่องยี่สิบห้าพี่น้อง บ่หลายพี่น้องเอ้ยสี่คู่ บ่จัดหลายสมเหมือนคนว่าหลาย เอาตามใจ เอฟ ซี ให้เขามาเบิ่งกะ เอาตามใจเลยบาทนี่ ต่อไปเล่าก็จะให้หน่อยลง ซุมไรวันนี่ เพราะว่าเล่าว่า นั่นซุมรวยไรวันห้าน้อย ห้าน้อยก็จัดอยู่ซีแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้เด้อ เล่า วี ไอ พี มาจัดหลายๆคู่คือหมู่แล้วดิ เล่า วี ไอ พี วี ไอ พี เดี๋ยวหน่อยเอาความมั่นใจสู่กันเลยเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่สามหก สามหก สามหก เจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดแปดแปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดศูนย์แล้วก็ แปดศูนย์ สามสอง สามสอง บริวารนอนอ้อมอยู่ <laughs> บริเวณแมว บริวารแมวนอนอ้อมอยู่พี่น้องเอ้ยเขามาเสีย ถือกักบันทึกระบาดนี่เขามาให้กำลังใจหลายปานนี้แมว ยังบ่ทันมาหมดพี่น้องเอ้ย เหลือสิบกว่าตัวอยู่ แมวสิบหกตัวฮอตเห็นอยู่นี่สี่เหลือสิบสองตัวบ่ทันเข้ามา ไปไปมาๆอยู่นี่ละ วิ่ง ตรงกันเป๊ะเลยเลขวิ่งกับเลข ว่าง นี่ตรงกันก็แตกคักๆหลังงานนี่ แตกคักๆแตกแน่ๆล่ะพี่น้องเอ้ย วิ่งสามกับหก กลมเด่นเน้นสามหก ล่องสามสิบสอง ล่องสามสิบสอง ลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาว สา มัก มัคคี คี บี ไอ พี จับคู่ หกเจ็ด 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 หนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งหก หก หกห้า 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 วิ่ง วิ่ง หกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง หกเจ็ดวิ่ง วิ่งหกเจ็ด กบเน้นหกเจ็ด ล่องหกห้า ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ สตาร์ วี ไอ พี สตาร์ วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองห้า สองห้า สามห้า สองห้า สองห้าห้าหก ห้าหก ศูนย์หก
ปูมันใส่ได้บ่ล่ะปูใส่ละ
ได้อยู่ได้อยู่ ศูนย์หก
หมอน
อืมเอาไว้หันละ
ใส่
วางหันละเอาไปโหลดเอาไปโหลดเอาไปโหลด
เอาไว้นี่ละ นี่ว่า
<laughs>
เอาไว้จะใส่เนาะ
โซ่ไปใส่หรือวางไปหันละวางไปหันละ
อืมนั่นแหละที่มาเอาดอก
อืม ศูนย์หก ส่งเลขกัน
อืม
ศูนย์หก วิ่ง วิ่ง ศูนย์หนึ่ง วิ่ง มานอนมานอน เพิ่นไปแล้วล่ะเพิ่นบ่อยู่แล้วมานอนเร็ว นอนมานอน ศูนย์หนึ่ง วิ่งศูนย์หนึ่ง กลมเน้นศูนย์หนึ่ง ล่อง ศูนย์หกล่อง โอ้ยขีดมาล่องง่องแง่งไป <laughs> เอาโลโก้ลงไปปูคูณ เห็นหนังสือกับว่างามเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขแม่นแม่นวะนะ เลขแม่นขนาดเลย ปูคุณ เอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้แคปหน้าจอ เอาไปพิจารณาเบิ่ง ของ อันไหนมักกะจัดอันไหนขัดกับพานเด้อพี่น้องเด้อเก่งลูดเก่งลูด จอน้ำแน่นิดหน่อยตัวสำรอง ลูดนี่ ลูดนี่มาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อเก่งลูด จัดหนักเลยลูด ลูดจัดหนักพี่น้อง ว่าได้กลับบ้านมือเปล่าดอกจัดหลุด หนักๆดีๆลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบสองเด้อพี่น้องเด้อจัดให้จัดให้ เอาไป ลำไปรวยกัน ไปโศกไปหมานกันเนาะพี่น้องเนาะเอาไปมีโศกมีไส้กัน จับคู่ลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบสอง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกของรายวันพี่น้อง มื้อแลงสองทุ่มครึ่งเริ่มสายเนาะ จับคู่สามห้า สองห้า หกหนึ่งสามสอง วิ่งสามห้ากลมเด่นสามห้า ล่องสองห้า ลาว วี ไอ พี จับคู่สามหก เจ็ดแปดแปดศูนย์สามสอง วิ่งสามหกกลมเด่นสามหก ล่องสามสอง ลาวสามัคคี วี ไอ พี หกเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หกห้าวิ่งหกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ด ล่องหกห้า ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าหก ศูนย์หก วิ่งศูนย์หนึ่งกลมเด่นศูนย์หนึ่งร่องศูนย์หก อาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วผู้เข้ามาใหม่ ก็กดกระดิ่งติดตามไว้เด้อผู้เข้ามาเก่าก็แคปหน้าจอไว้เอาไป จัดหามือแรง ลำรวยกันมือแรงหาขาปลาทูหาขา หมูขาไก่กันได้อพี่น้องเด้อ ที่เหลือก็หยอดกระปุกเก็บไว้พี่น้องเอ้ย เป็นใส่ข้างใส่กระปุกไว้ <coughs> ฮอดปีหนึ่งยังเอาออกมานับเบิ่งทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไผร่ำไผรวยเท่าใดก็บอกปู่ในเด้อ ปู่ก็ดีใจนำ ที่ว่าให้ลูก <coughs> เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนลำลำรวยๆมีอยากมีกินมีเงินใส่รายวันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ผู้ติดตาม ปู่ขุนช่องสิบหกพารวย Channel ช่องตาขุนพารวย ให้อยู่ดีสำบายกันสุขทุกคนเด้อเงิน มากๆเต็มทงเต็มไทยเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกัน พอกันไหมสุดต่อไปสวัสดี